เดือดแล้ว เดี๋ยวลงมาแล้วครับ เดี๋ยวจะทำก้อยละ แซ่บๆเด้อหิวข้าวไรอยากกินไร มาครับมาครับมา สวัสดีครับวันนี้กลุ่มแซ่บริมคลองครับ วันนี้ผม มาบ้านนะครับมาสกลนครนะฮะ นี่ฮะบ้านผมอยู่นี่ครับ รถจอดอยู่นี่ฮะ วันนี้ มาบ้านก็เลยไปตลาด ได้หอยมาเดี๋ยววันนี้ผมจะทำ ก้อยหอย อยู่กรุงเทพไม่ค่อยได้กินนะวันนี้มากิน ที่สกลนะฮะเดี๋ยวผม ไปตลาดมาแล้วเดี๋ยวทำจะก้อยหอยให้กิน ลองดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง แซ่บๆแบบสไตล์แซ่บริมคลอง แซ่บริมคลองตามท้องที่ครับ มา บ้านโมง มาสกลนครบ้านเกิดเมืองนอน กะ มาฮอดปุ๊บกัน อยากกิน ก้อยหอย ซื้อตลาดมาหอย โอ้ตลาดผักของหลายโพดครับ เดี๋ยวเอาไปต้มอันนี้เอาไปโละ หั่นผักไปก่อน ที่หั่นผักไปนะครับ ครับ ต้มหอยก่อน แป๊บนึง ถ้ามันเดือด ถ้ามันเดือดก่อน เดือดแล้ว เดี๋ยวลงมาแล้วครับ เดี๋ยวจะทำก้อยละ เดี๋ยวแซ่บๆเด้อหิวข้าวหลายอยากกินหลาย เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่ง นี่ครับเครื่องปรุงครับ เรียบร้อยผงโน่ น้ำปลา ข้าวคั่วพริก นี่ครับพริก ข้าวคั่ว ผักมะนาว อันนี้หอยครับ เพิ่งเอเซนกินนี่ เนี่ย สิก้อยละบาดนี่ พริก แบบนี้แหละ ข้าวโคป่านนี่ ผงโน่นน้อยๆใส่อะไร โอ้ยมะนาวบิ เรื่องรสเนี่ย หอยหอยบานๆ จับจับจับ โอ้แซ่บ พี่น้องก้อยหอย ไปกินนำกันไปกินนำกัน นี่แหละเสร็จแล้วไปกินนำกันไป